สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หวานมาพร้อมข่าวสารครบถ้วน ที่จะทำให้คุณก้าวทันทุกสถานการณ์ และพร้อมเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยพลังใจดีๆ ค่ะ เริ่มต้นกันที่ประเด็นที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด คือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ล่าสุดมีรายงานว่า คณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวจาก แปด ชาติ ได้เดินทางลงพื้นที่ชายแดน เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดแล้วนะคะ ซึ่งเป็นการยกระดับการตรวจสอบในระดับนานาชาติเลยค่ะ ขณะเดียวกันก็มีการเปิดเผยข้อมูลว่ากัมพูชามีทุ่นระเบิดสังหารบุคคลรุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง และชนิดอื่นๆในครอบครองกว่า สามพันเจ็ดร้อย ลูกค่ะ มาต่อกันที่ข่าวในประเทศที่น่าสนใจอื่นๆนะคะ เริ่มที่ประเด็นของวัดพระบาทน้ำพุ ที่ล่าสุดทางวัดได้มีการติดป้ายห้ามสื่อเข้าบริเวณตึกรักษาเก่าแล้วค่ะ หลังจากมีประเด็นเรื่องทรัพย์สินของวัด ซึ่งเจ้าคณะตำบลก็ได้ออกมายืนยันว่าบัญชีของวัดไม่มีความผิดปกติใดๆค่ะ ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตเกิดเหตุระทึกขวัญ เครื่องบินเล็กตกบนถนนก่อนถึงสนามบินปากคลอก โชคดีที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ และมีข่าวสารสำคัญที่กระทบกับเราทุกคนโดยตรงค่ะ คือเริ่มวันนี้เป็นวันแรก การเปิดใช้งานซิมโทรศัพท์มือถือใหม่ทุกเครือข่าย จะต้องมีการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนแล้วนะคะ ใครที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ก็เตรียมตัวกันด้วยค่ะ ด้านเศรษฐกิจที่น่าเป็นห่วงคือการส่งออกลำไยของไทยที่กำลังประสบปัญหา เนื่องจากทางการจีนเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบสารซัลเฟอร์ตกค้าง ทำให้ลำไยของเราถูกตีกลับจำนวนมากค่ะ แต่ก็ยังมีเรื่องที่น่าชื่นใจนะคะ คือการนวดไทยที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในกลุ่มชาวต่างชาติ สร้างชื่อเสียงและรายได้ให้กับประเทศอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ข่าวสารในแต่ละวันมีทั้งเรื่องท้าทายและเรื่องที่น่าชื่นใจนะคะ แต่ในทุกเรื่องราวเราจะเห็นผู้คนที่กำลังทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ชายแดน คณะผู้สังเกตการณ์ที่ทำงานเพื่อสันติภาพ ชาวสวนที่ต้องปรับตัว หรือพี่น้องไทยที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศผ่านวัฒนธรรมอันงดงาม ทั้งหมดนี้ก็เพื่อขับเคลื่อนสังคมของเราไปข้างหน้า ก็เหมือนกับพวกเราทุกคนในเช้านี้ ที่กำลังเตรียมตัวออกไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ขอให้เป็นอีกหนึ่งวันที่คุณได้ใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ และสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะคะ หวานเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ